สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับวันนี้คลิปนี้ episode ที่สามนะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีนะวันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อทำไมคนจีนชอบดื่มน้ำชามากกว่าน้ำเปล่า หลายคนอาจจะมีโอกาสได้ไปที่ประเทศจีนนะคะไปเที่ยวไปทำงานหรือแม้แต่ไปเยี่ยมญาตินะเราก็จะสังเกตเห็นว่าคนจีนนั้นไม่ค่อยดื่มน้ำเปล่าอันนี้ในที่นี้หมายถึงบนโต๊ะอาหารนะคะเขาจะดื่มน้ำชาเป็นหลักชาร้อนส่วนใหญ่จะเป็นชาร้อนทำไมคนจีนถึงดื่มน้ำชาเป็นหลักเป็นส่วนใหญ่นะคะเราถ้าเราย้อนกลับไปนะเมื่อหลายพันปีก่อน สี่พัน ปีก่อนเนี่ยกษัตริย์เซินหนงเนี่ยเป็นคนที่ค้นพบชาใบชาแล้วนำมาทำเป็นเอามาชงมาต้มกับน้ำร้อนนะคะแล้วก็กลายมาเป็นเครื่องดื่มถ่ายทอดกันมาตั้งแต่หลายพันปีที่แล้วจนมาถึงในปัจจุบันเพราะทีนี้หากเราไปที่ร้านอาหารเช่นเดียวกันนะคะเราก็จะเห็นว่าในประเทศจีนนั้นบนโต๊ะอาหารก็จะมีแต่ชาร้อนให้เราไม่มีน้ำเปล่านะก็จะมีชาร้อนแล้วก็มีน้ำซุปคนจีนหลังจากกินอาหารเสร็จก็จะดื่มชาร้อนแล้วก็น้ำซุปเท่านั้นนะคะไม่ไม่มีน้ำเปล่าไม่เหมือนกับทางโซนยุโรปฝรั่งก็จะดื่มน้ำเปล่าเป็นหลักนั่นเองหรือแม้แต่ประเทศไทยเราก็จะมีน้ำแข็งใช่ไหมคะแล้วก็มีน้ำเปล่าแต่ประเทศจีนไม่ใช่นะคะเราก็จะเห็นน้ำร้อนแล้วก็ชาร้อนเราก็จะเห็นชาร้อนเป็นหลักนะคะเมื่อตอนที่มาทำงานที่ประเทศจีนเนี่ยก็เห็นในหลายๆร้านบางร้านที่เป็นร้านที่เปิดร้านเล็กๆข้างทางก็จะไม่มีน้ำให้ใช่ไหมคะแล้วเราก็สังเกตเห็นว่าเออถ้าในกรณีที่ไม่มีน้ำชาให้เนี่ยแล้วเขาจะกินอะไรกันเขาจะดื่มน้ำหรือเปล่าหลังจากที่เขากินข้าวเสร็จแล้วเราก็เคยนั่งสังเกตนะทุกคนปรากฏว่าไม่ดื่มอะไรเลยพอกินข้าวเสร็จเราก็ลุกไปเลยเราก็คิดว่าเฮ้ยเออไม่ไม่กินน้ำได้ด้วยหรอ <laughs> ในในตอนนั้นนะเราก็มีเกิดความสงสัยมากเลยนะแล้วก็ไปค้นหาคำตอบก็ได้พบว่าอ๋อก็คือเขามองว่าไม่ต้องดื่มน้ำก็ได้เพราะเขามองว่าอาหารของจีนเนี่ยมันมีน้ำมันอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีน้ำอยู่ในนั้นด้วยแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำก็ได้เขาก็ให้เหตุผลประมาณนี้นะทุกคนทีนี้นอกเหนือจากนี้นะว่าทำไมถึงต้องดื่มน้ำชานะมันก็เกี่ยวกับนอกจากเกี่ยวกับวัฒนธรรมการดื่มชาที่สืบทอดมายาวนานแล้วมันก็ยังพูดถึงเรื่องของเอ่อการรักษาสุขภาพนะคะเพราะว่าอาหารจีนเนี่ยทุกคนคือมันมันมากนะถ้าเทียบกับอาหารไทยอาหารไทยก็จะเป็นเอ่อมีทุกรสเปรี้ยวหวานใช่ไหมคะเผ็ดเปรี้ยวหวานอาหารจีนเนี่ยจากประสบการณ์นะก็คือน้ำมันค่อนข้างเยอะเพราะอะไรในอาหารจีนถึงมีน้ำมันเยอะแต่ทุกคนจะสังเกตว่าคนจีนถึงแม้จะกินน้ำมันเยอะแต่ทำไมเขาไม่อ้วนอืมนี่แหละค่ะเพราะว่าคนจีนพอพอกินน้ำมันแล้วเนี่ยต้องดื่มน้ำชาร้อนตามนะคะเพราะว่าน้ำชาร้อนเนี่ยสามารถสลายไขมันสามารถสลายน้ำมันที่อยู่ในร่างกายของเราออกไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ถึงแม้อาหารเขาจะมันแต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่อ้วนนะแต่เดี๋ยว episode หน้านะคะคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าเอ๊ะทำไมคนจีนถึงไม่อ้วนไม่ไม่ค่อยมีคนอ้วนกันคือตอนที่ไปอยู่จีนก็สงสัยว่าทำไมอาหารจีนมันต้องมันเหลือเกินนะทำไมอาหารจีนถึงใส่มันค่อนข้างเยอะเน้นมันเป็นหลักนะทีนี้เราก็ต้องกลับไปคิดอีกว่าเมื่อก่อนนะตอนที่กินอาหารจีนก็รู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นนะ <laughs> พอมันอยู่ที่จีนถึงแม้ว่าเราจะกินชาร้อนแต่เราก็รู้สึกว่าน้ำหนักเราขึ้นนะทีนี้ก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะทำไมอาหารจีนเขาต้องปรุงแบบมันเยอะมากนะเราจะสังเกตว่าทางภาคเหนือของจีนนะค่อนข้างหนาวยิ่งเมืองหนาวก็จะยิ่งมีน้ำมันเยอะนะทุกคน นอกจากนี้นะคะเราจะเห็นว่าคนจีนใช้ตะเกียบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคือการใช้น้ำมันเนี่ยมันทำให้รู้เว้ยในภาษาไทยก็คือมันทำให้รสชาติเข้าไปถึงเอ่อไอตัวที่มันเป็น ถ้าใช้น้ำมันอะในการปรุงอาหารเข้าไปมันก็ทำให้รสชาติมันเข้ากันกับพวกผักแล้วก็เนื้อมากมากขึ้นนะถ้าใส่น้ำมันน้อยเนี่ยมันก็จะไม่มีรสชาติเพราะว่าเขาใช้ตะเกียบเขาไม่ได้ใช้ช้อนใช่ไหมคะถ้าช้อนเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าตักก็จะได้ลิ้มก็จะได้ชิมน้ำเข้าไปด้วยนะแต่คนจีนนี่คือเขาใช้ตะเกียบเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่ออาหารเนื้อหรือผักเนี่ยมันต้องมีน้ำมันเข้ามาเป็นช่วยในการที่ปรุงรสให้มีรสชาติมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมอาหารจีนถึง ถึงค่อนข้างมันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าทำไม คนจีนถึงชอบดื่มน้ำชานะอันแรกเลยนะคะข้อที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของวัฒนธรรมที่มีมายาวนานอันที่สองนะก็คือเรื่องของสุขภาพเพราะการดื่มชาชาร้อนเนี่ยทำให้ น้ำมันในร่างกายของเราเนี่ยได้หายไปแล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยทำให้สุขภาพแข็งแรงต่อต้านต้านโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะต่อมานะคะนอกจากดื่มน้ำชาแล้วเนี่ยคนจีนก็ชอบดื่มน้ำซุปด้วยนะทุกคน ถ้าหากในบนโต๊ะอาหารเนี่ยไม่มีชาแต่มีน้ำซุปเขาก็ดื่มน้ำซุปดื่มน้ำซุปแล้วก็คือจบเลยไม่ต้องดื่มน้ำแล้วไม่ต้องดื่มน้ำเปล่าแล้วซึ่งเราในฐานะคนไทยนะคะไปกินข้าวกับคนจีนแล้วดื่มแค่น้ำซุปแล้วจบเลยนี่เรารู้สึกว่าเรายังไม่จบนะเพราะว่าคือในน้ำซุปอ่ะมันเป็นน้ำซุปกระดูกอะทุกคนใช่ไหมมันมันเราก็ยังรู้สึกว่าในน้ำซุปอ่ะมันก็ยังมีการปรุงมีคนอร์มีอะไรต่างๆใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนยังไงไม่รู้อ่ะมันก็ยัง เหมือนมันต้องกินน้ำตามอ่ะแต่สำหรับคนจีนเนี่ยเขาก็ไม่ worry นะแค่มีน้ำซุปก็พอแล้วเขารู้สึกว่าการดื่มน้ำซุปมันช่วยเรื่องของระบบในการย่อยอาหารมันไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำเปล่า ตามไปแล้วกินข้าวเสร็จมีน้ำซุปน้ำซุปก็เปรียบเสมือนเป็นน้ำเปล่าไปในตัวนะไม่ต้องดื่มน้ำเปล่าตามแล้วนะในขณะที่ต่างชาติแบบเราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ <laughs> เราต้องดื่มน้ำตามมันรู้สึกแบบ เอ่อยังไงไม่รู้อ่ะใช่ไหมคะก็ต้องดื่มน้ำตามนะอันนี้ก็คือเป็นวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นเราไปจีนหรือไปใช้ชีวิตที่จีนหรือจะไปเที่ยวที่จีนนะคะเราก็อาจจะต้องเอ่อ ปรับตัวในเรื่องของการดื่มน้ำอีกเหตุผลหนึ่งก็คือน้ำเปล่าเนี่ย ในสมัยก่อนเนี่ยน้ำค่อนข้างที่จะไม่สะอาดเพราะฉะนั้นผู้คนดื่มน้ำแล้วก็ทำให้สุขภาพเนี่ยไม่แข็งแรง เนื่องจากว่าน้ำเปล่าในสมัยก่อนเนี่ยเป็นพิษนะคะก็เลยทำให้ ผู้คนเนี่ยเป็นโรคต่างๆมากมายเนื่องจากดื่มน้ำที่ไม่สะอาดหลังจากนั้นมานะคะผู้คนก็เลยมองว่าการดื่มน้ำซุปน้ำชาเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากกว่านี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนจีนชอบดื่มน้ำชามากกว่าน้ำเปล่านั่นเองค่ะโอเคนะถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย